สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเพอะไร เกมชื่อ Punishing อะไรวะ Punishing Gray Raven นะครับ เดี๋ยวเกมมันมีมานานแล้วล่ะ รู้แต่เราเพิ่งโหลดนะ อย่าว่าเราเราแค่เพิ่งโหลด เนี่ยไลฟ์ไม่ได้ไง เพราะว่าพูดเองขำเอง โอเค จริงจังละ เดี๋ยวพูดถึงเนื้อเรื่องก่อน เป็นเกมที่ค่อนข้างเนื้อเรื่อง dark นะ ไม่ได้นึกว่าจะใส่แบ๊วอะแต่ไม่แบ๊วอะเนื้อเรื่องดี ตอนต้นคร่าวๆก่อนประมาณว่ามนุษย์เนี่ยมันมี punishing virus เป็นไวรัสประเภทไซเบอร์ เครื่องจักรมันเริ่มทำร้ายมนุษย์อะมนุษย์พอตายปุ๊บก็อะไรอะตื่นขึ้นมาแล้วก็มาทำร้ายกันเองประมาณเนี้ย แล้วไวรัสมันก็ไม่หยุดผ่านไปหลายปีละ ทีนี้มนุษย์ก็เลยเริ่มที่จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาเอง ให้มันเป็นไซเบอร์ด้วยกันเนี่ย เขาเรียกว่าพวก structure อ่ามีความรู้ พวก structure หรือพวกไซบอร์กประมาณเนี้ยนะ ถ้าเขาตายการต่อสู้เนี่ย เขาก็จะสามารถฟื้นขึ้นมาได้ ถ้าเขาเหมือนกับยิงจิตสำนึกมาให้จากพวกอะไรนะฐานทัพมนุษย์อ่ะ พวก structure มนุษย์เนี่ยมันก็สามารถที่จะติดไวรัสได้เหมือนกัน ระหว่างที่ต่อสู้นะ แต่ทางแก้ก็คือ เขาต้องมีเรา <laughs> เขาต้องเป็นเราเลยไม่ใช่สิ เขาต้องมีเรา เพราะเราเป็นมนุษย์แท้ๆ เราจะต้องเป็นคนสั่งการเขา เดินนู่นเดินนี่ซ้ายขวาทำไมต้องมีเรา เราก็จะเหมือนกับวัคซีนนะ เหมือนกับวัคซีนประเภทหนึ่ง ถ้าเขาร่างร่าง structure เขากำลังจะพังเงี้ย แต่ว่าเราส่ง ประมาณว่าเราส่งจิตสำนึกหรือวัคซีนประมาณเนี้ยไปไม่ทันน่ะเขาก็ตายถาวรไม่คืนชีพ เพราะฉะนั้นวัคซีนต้องทันนะ โอเค เล่นเกมดีกว่า วันนี้ตัดมาให้ดูเนาะ โอเค เริ่ม โอเค อันนี้ปุ่มฟัน โอเค อืมคอมโบโอเค
容赦しませんよ。
กดไปให้หมด เอ้ยหลบเออ
大丈夫です。
โอ้บอกว่าไม่เป็นไรโอ้เห็นไหมจ๊ะ โอเคฮึบ
私の剣の炎は
โอเค
全ての障害を焼き尽くします。
หลบหลบ โอเค หมดแล้ว อืมฮึโอเค หมดหมด โอเค ปุ่มนั้นนี้ไป
グレンで全てを終結させる。
อ๋อถ้าไม่ตายละมั้งโอเคอืมเอ๊ะ อ่า อ่า มีคนเรียกชื่อลูเซียหุยเนื้อเรื่อง โอเค น่าจะต้องสู้ละอืมฮะตอนนี้มีเพื่อนแล้วสองคน แต่สู้คนเดียวเว้ยอ๋อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
容赦しませんよ。
โอ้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 
大丈夫です。
เจ็บไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมัน อืมอืมอืม
私の剣の炎は
อ้าว
全ての障害を焼き尽くします。
กดมันให้หมด
ちょっとやばいかも。
เอา
必ず
โอ้
また会えるはずです。
อ้าวแพ้เลยมั้ง game over ไหม โอเคพอผ่านตรงนั้นมามันก็ ไม่ได้ over นะ <laughs> มันก็ได้เล่นต่อแหละ ทีนี้มันก็เข้าโหมดเนื้อเรื่องแล้ว
グレンは咲き乱れています。
อ้าวนางฟ้ามา <laughs> โอเคคุยเลยนิดหน่อย น่าจะต้องไปช่วยที่สลบอยู่หรือมั้ง ฮึบ เอาโอ้ เอาให้กด โอเค อืมช่วย ยังไม่ได้เอ้ย
私の剣の炎は全ての障害を焼き尽くします。
โอเคหมดหมดยัง ช่วยก่อนช่วยก่อนทำไงโอเค เหลืออีกสามตัว
私の剣の炎は全ての障害を焼き尽くします。
ฮึบ ฮึบ ฟัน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  โอเค โอเค เอ้ย โอ้ย กลิ้งกลิ้ง
大丈夫です。
<laughs> ได้จุด
容赦しませんよ。
เจ็บแน่ โอ้โห
戦闘終了。お次の戦闘は何ですか？
อืมตรงเนื้อเรื่องนี้ก็มีความภาพสวยอยู่นะ แล้วก็ ตัวละครก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีให้เราตอบคำถามอะ คิดว่าการตอบคำถามน่าจะมีผล เหมือนกันนะ ผลกับสตอรี่อะ
グレンは咲き乱れています。
อ๋อตอนนี้ก็ได้เพื่อนมาคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้น่าจะเป็นพวกอ่านี่ไงยิง
みんなを守る。
ต้องลองก่อน
大丈夫です。
นี่ขนาดอยู่ไกลยังโดน
みんなを守る。
โอ้ย จะตกไปเนี่ย อืม อุ้ยโอ้โหทำไมไม่หลบ
大丈夫です。やってみせる。
ฮึบหลบครับ ฮึบ
星々はあなたたちを
ว้าวอลังการ
深淵へと導くでしょう。
พลุแตก อุ้ย
みんなを守る。
ฮึบฮึบ กระโดดกระโดด กลัวน้องกลิ้ง อุ้ย
人事を尽くす。消滅。さっき私、
อืม
足引っ張ってませんよね。
โอเคที่เล่นไว้ก็ประมาณนี้ ถ้าเล่นต่อแล้วมี ภาพสวยๆ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูนะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบายนะ